สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 16 ถึง 27 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสิ่งที่ขัดขวางชีวิตนิรันดร์มันอาจจะดูยาวหน่อยนะครับมันทั้งหมด 11 ข้อแต่พระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่านี่เนี่ยมีคนหนึ่งมาทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์ข้าพเจ้าจะต้องทำความดีประการใดจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์พระเยซูตรัสตอบเขาว่าท่านถามเราถึงสิ่งดีทำไมมีผู้ดีแต่ผู้เดียวแต่ถ้าท่านต้องการเข้าสู่ชีวิตก็ให้ถือรักษาพระบัญญัติไว้คนนั้นทูลว่าคือพระบัญญัติข้อไหนบ้างพระเยซูตรัสว่าห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีห้ามผัวเมียเขาห้ามลักทรัพย์ห้ามเป็นพยานเท็จจงให้เกียรติบิดามารดาของตนและจงรักเพื่อนบ้านของตนเองชายหนุ่มคนนั้นทูลพระองค์ว่าข้อเหล่านี้ข้าพระองค์รักษาทุกข้ออยู่แล้วข้าพเจ้ายังขาดอะไรอีกบ้างพระเยซูตรัสกับเขาว่าถ้าท่านต้องการเป็นคนดีพร้อมจงไปขายทรัพย์สิ่งของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้คนจนแล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์และจงตามเรามาเมื่อชายหนุ่มได้ยินถ้อยคำนั้นก็ออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สินมากพระเยซูตรัสกับพวกสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าคนร่ำรวยจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ก็ยากเราบอกท่านอีกว่าตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ยังง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อพวกสาวกได้ยินก็อัศจรรย์ใจมากจึงทูลพระองค์ว่าถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้พระเยซูทรงทอดพระเนตรดูบรรดาสาวกแล้วตรัสว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้จะเห็นสองสิ่งด้วยกันครับที่ขัดขวางชีวิตนิรันดร์อันที่หนึ่งก็คือความมั่นใจในความดีของตัวเองสังเกตในพระคัมภีร์ในข้อที่ 16ถึง19เนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงว่าเมื่อเขาบอกว่าเขาทำความดี จะสังเกตว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสกับเขาบอกว่าบัญญัติ10ข้อเนี่ย6ข้อที่เกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยท่านทำหมดแล้วยัง เขาบอกว่าเขาทำหมดแล้วกำลังบอกเราบอกว่ายังไงครับแม้เราจะเป็นคนดีมากมาย แต่ถ้าบัญญัติข้อที่1ถึงข้อที่4เราไม่ได้ทำคือรักพระเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตอย่ามีพระเจ้าอื่นต่อหน้าเราไอ้ข้อบัญญัติเหล่านี้ที่เกี่ยวกับพระเจ้าเราไม่ได้ทำ ต่อให้เรามีชีวิตที่ดีต่อพี่น้องในคริสตจักร หรือต่อคนทั่วไปเราก็ไม่มีโอกาสจะได้รับความรอดเพราะความรอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีที่เราทำต่อมนุษย์ความดีนั้นเกิดขึ้นจากการที่พระเจ้าได้ทรงสร้างเราให้เป็นคนที่ดีเปลี่ยนแปลงเราและนั่นคือพระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้เราทำสิ่งที่ดีซึ่งมันแตกต่างกันแต่พระเยซูคริสต์เจ้านะต้องการจะชี้ให้เขาเห็นว่าเขายังดีไม่พอเพราะถ้าดีพอเขาต้องสละทุกอย่างที่มีอยู่แล้วก็ช่วยเหลือคนอนาถาเขาก็ทุกข์ใจมากเพราะเขามีทรัพย์สินจำนวนมากมายนั่นคือประการที่หนึ่งครับเขาความมั่นใจในความดีของเราอันที่สองความลุ่มหลงในสิ่งที่เรามีหรือโลกียวิสัยนั่นเองพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าชายคนนี้ออกไปเป็นทุกข์มากเพราะเขามีทรัพย์สิ่งของมากพระเยซูคริสต์เจ้าจึงตรัสว่าคนร่ำรวยก็เข้ายากนะในสวรรค์เนี่ย เหมือนกับตัวอูฐลอดรูเข็มเพราะอะไรครับ อูฐเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดใน ปาเลสไตน์ นะครับแล้วก็รูเข็มก็เป็นสิ่งที่เล็กที่สุดเหมือนกันและพระคัมภีร์ในนี้ก็บอกว่าตัวอูฐที่ใหญ่โตเนี่ยมันก็จะลอดรูเข็มไม่ได้หรอกนะฮะแต่ยังไงก็ตามพระคัมภีร์สาวกก็บอกว่าแล้วอย่างนั้นใครจะรอดได้พระองค์ก็ตรัสว่า ทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์เหลือกำลังมนุษย์แต่สำหรับพระเจ้าทำได้เสมอดังนั้นเองความรอดมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีเราเป็นหรือสิ่งที่เราทุ่มเทลงไป แต่สิ่งเหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่ดีหากเรามีพื้นฐานที่ถูกต้องคือพระคุณของพระเจ้าดังนั้นเองวันนี้สิ่งที่ขัดขวางชีวิตนิรันดร์หนึ่งครับความมั่นใจในความดีไม่ต้องเปรียบเทียบความดีของเรากับใครเพราะว่าจริงๆความดีของเราไม่ได้ใช้อะไรเลยบนสวรรค์ 2 ความลุ่มหลงในโลกในโลกียวิสัยมันจะเป็นตัวทำลายความเชื่อที่มีในพระเจ้าทำให้หลายคนไม่ได้มีโอกาสจะมาถึงความรอดของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาครับ